สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม เอ เค เอ เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ก็อาทิตย์นี้เราก็กลับมาอัปเดต HANA แล้วก็ KCE ต่อนะครับผมหลังจากอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยพอดี มีเพื่อนขอหุ้นเข้ามาเยอะนะครับผม สำหรับหุ้นที่เพื่อนขอเข้ามาก็ เต็มแม็กแล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้มาอัปเดตหุ้นที่กำลังตามอยู่นะครับผมส่วนอาทิตย์นี้เบาๆลงมานะครับผมก็ได้โอกาสมาอัปเดตต่อนะครับผมสำหรับ HANA แล้วก็ KCE นะครับผม อ่า ก็ HANA นะครับผม โอ้โหขึ้นสามนี่ไปต่ออีก คืออาทิตย์ที่แล้วผมมองเฮ้ย เดี๋ยวรอ เราว่าน่าจะจบขึ้นสามกันนะครับผมครับ HANA แล้วก็เดี๋ยวรอลงมาทำขึ้นสี่นะครับผม แล้วเขาก็ไปต่อนะครับผมไปต่อ เออ แนวต้านแถวหกสิบห้าหกสิบหกเนี่ยนะครับผมมาถึงเลยหกสิบหกเนี่ย มาถึงเลยนะครับผมที่ทิ้งไว้เนี่ยนะ เออ โอเค คือน่าจะจบแล้วแหละคลื่นสาม ตอนนี้อ่า อาร์ เอส ไอ นะครับผมนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เริ่มวงกลมมา ตอนนี้ก็ย่อลงมาแล้วนะครับผม เอ็ม เอ ซี ดี ใน Time Frame Day เอ็ม เอ ซี ดี ใน Time Frame Day นะดูนะ เนี่ยเห็นไหม เส้น เอ็ม เอ ซี ดี กำลังตัดเส้น Signal แล้วนะครับผม อืม Volume บางเฉียบ นะครับผม นะ เพราะฉะนั้นนะครับผม มันมีความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะลงมาทำคลื่นสี่ก่อนที่จะขึ้นไปทำคลื่นห้า สลับ HANA นะครับผมไม่มีหุ้นตัวไหนขึ้นอย่างเดียวนะครับผมมีขึ้น แล้วก็ต้องมีลงเป็นไซเคิลนะครับผมซึ่งตอนนี้จากที่เราแกะกันอยู่ตอนนี้เขาจบคลื่นสามแล้วนะครับผมจากการปรับตัวขึ้นมาแบบ Impulse Wave นะครับผมในรอบนี้นะ อ่าสิ่งที่เรากำลังจะเห็นนะครับผมนะก็คือ นี่ครับ A B C นะครับผม นะ คลื่นสองเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวลองซูมเข้ามาดูดิ มาดูตรงคลื่นสองนี้ ลองตีฟิโบตรงนี้ดูนะครับ เราจะมาดูว่าคลื่นสองเนี่ยเขาเป็น ซิกแซกหรือว่า correction flat นะครับผม ดึงมุมกว้างอีกหน่อย หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ อยู่บริเวณนี้ดูตรงเมาส์ผมนะ อ่า เขาปรับตัวลงมา A B C เนี่ยนะครับผม อันนี้คือ correction flat ชัดเจนนะครับผม นะ อ่า เนี่ยนะครับผม อันนี้คือปรับตัวเป็น correction flat ชัดเจน คือโครงสร้างมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้ เนี่ย ย่อลงมา อันนี้เป็น A เด้งขึ้นไปเป็น B C นะครับผม น่าจะอยู่ในกลุ่มของอ่า จะบอกว่ายังยังไม่ใช่ strong B นะ ตรงนี้นะครับผม แต่เป็น correction flat correction flat แน่นอนนะครับผม น่าจะเป็น running นะครับผม อืม นะ ถ้าผมจำไม่ผิด <laughs> คือมันมี มันมี อ่า strong B weak B อ่า คือมันมีหลายประเภทมากนะครับผม แต่คือถ้าเราตีฟิโบอัดลงมาอย่างนี้นะครับผม ถ้าคลื่น B เนี่ยขึ้นไปสูงกว่า ศูนย์ จุด อ่า ศูนย์จุดหกหนึ่ง นะครับผม เปอร์เซ็นต์ ของเส้นฟิโบเนี่ยขึ้นมาอย่างเงี้ย อันนี้คือ correction flat นะครับผม อืม แน่นอนนะครับ อืม แล้วแบบ strong B เนี่ยก็จะมีแยกปีกย่อยลงมาอีกนะครับผม คือมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับ correction flat นะ แต่เอาเป็นว่าเนี่ยคือ correction flat นั่นแหละนะครับผม เออ เนี่ยคลื่นสองเนี่ย correction flat แล้ว เพราะฉะนั้นทำไมเราจึง มาดูว่าคลื่นสองมันเป็น correction flat หรือ zigzag นะครับ เพราะว่าถ้าคลื่นสองทำ correction flat นะครับผม คลื่น สี่ที่เขาจะปรับตัวลงมาเนี่ย มันต้องเป็น zigzag นะครับผม ก็คือง่ายๆเลย ลงมา A เด้งขึ้นไป B คลื่น B เนี่ย ถ้าเราหาจุดสิ้นสุดของคลื่น A ได้ เราตีฟิโบ อัดลงมานะครับผมนะคลื่น B ก็จะไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเราก็จะเห็น จุดสิ้นสุดของคลื่น B ได้ชัดเจนนะครับผมเนาะเออ แล้วจังหวะนั้นเราก็จะมาหาคลื่น C เนี่ยคือเราจะสามารถแทงล่วงหน้าเนี่ยนะครับผมได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเราจะหาแนวรับแนวต้านเนี่ย ค่อนข้างที่จะ แทงได้ล่วงหน้าค่อนข้างที่จะ คือคือมันคือมันสามารถแทงได้ล่วงหน้าแบบ ก่อนแบบเยอะนะเออ นะครับผม นะ คือเราสามารถรู้เลยว่าคลื่น C เนี่ยมันจะจบบริเวณไหนอ่าเราคือแบบเรามี point เลยแบบ หนึ่ง สอง สามอยู่ประมาณนี้นะครับผมอืมนะ แต่ที่ที่ผมบอกได้ตอนนี้เลยก็คือเอ่อ HANA เนี่ยจังหวะที่ปรับตัวลงมาคลื่น C เนี่ยอันนี้คือซิกแซกนะครับผม ปรับตรงมาแบบซิกแซกแน่นอนนะครับ อืม อ่าคลื่น C นี่เป็นซิกแซกแน่นอนนะครับ นะ พอจบคลื่นสี่ก็ขึ้นไปทำคลื่นห้านะครับผมเนาะ ก็เป้าเป้าจบ ของเราก็อยู่แถวแถวอ่าห้าสิบสอง ห้าสิบสองบาทห้าสิบสามบาทแถวๆนี้นะครับผม ห้าสิบสามบาทอยู่ประมาณนี้แหละหรือก็ ห้าสิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับผมประมาณนี้น่าจะจบคลื่น C ได้สำหรับ HANA นะครับผม ก็สรุปครับสรุป HANA นะครับผม อ่า รอปรับตัวลงมาขึ้นสี่นะครับผมนะ สำหรับ HANA นะครับผมรอปรับตัวลงมาทำคลื่นสี่ A B C เหลือสามคลื่นนะครับผมที่เขาจะย่อลงมาเนาะ จังหวะนั้นถ้าคนเล่นสั้นก็พอจบคลื่นสี่ก็รอเล่นคลื่นห้านะครับผมแต่ต้องเข้าใจด้วยว่า อ่า มันเป็นปลายรอบแล้วนะครับผมสำหรับ HANA เนาะอืม เพราะว่าเขาจบคลื่นสามเป็นคลื่นที่บูริชที่สุดเนี่ยมันผ่านมาแล้วก็จะเป็นคลื่นห้าหลังจากนี้นะครับผมมันอาจจะไม่ได้ร้อนแรงอะไรมากมายนะครับผม สำหรับคนที่แบบ กำลังอยากหาจุดเติมของก็เนี่ยฮะ แถวแถว ห้าสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าตังค์ประมาณนี้นะครับผมห้าสิบสองบาทห้าสิบสามบาทอ่า ก็รอดักเก็บได้เลยสำหรับ HANA นะครับ อืมคลื่นสามน่าจะจบแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ HANA นะครับประมาณนี้ คลื่นสองก็น่าจะคือ pattern นี้นะ ไอ้ที่เขาปรับตัวลงมาแบบ correction flat เนี่ยก็ น่าจะอยู่ในในกลุ่ม normal B นะน่าจะอยู่ในกลุ่ม normal B น่าจะ failure C แหละนะครับผม C failure นะครับผมเพราะว่าคลื่น C เนี่ย มันสั้นกว่าคลื่น A นะครับผม A B C เปี้ยง ไปนะครับผมอืม แล้วก็มาก่อตัวแบบ ascending ไปต่อเป็นคลื่นสามนะครับผม โอ้สวยมาก HANA นะครับผม อืม แต่คลื่น สี่ เนี่ยซิกแซกง่ายนะครับผม ง่ายง่าย จบคลื่น A เนี่ยเราเราเห็นคลื่น B ได้เลยนะครับผม เนาะพอเห็นคลื่น B เสร็จปุ๊บก็ มาหาจุดสิ้นสุดของคลื่น C ได้ทันทีนะครับผม อืม สำหรับ HANA เดี๋ยวเราตามกันอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับ ก็กด subscribe ไว้เลย HANA เดี๋ยวตามกันต่อนะครับผม อ่าได้ไปต่อกันอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือ KCE นะ กลุ่มนี้นะครับผม อ่า KCE KCE โอ้โห คราวที่แล้ว คราวที่แล้วนะครับ คราวที่แล้วขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ คือมองว่าน่าจะจบขึ้นห้าแล้วนะครับผม เพราะว่าเขาขึ้นไปทำ overbought แล้วนะครับ นะ แล้ว เอ็ม เอ ซี ดี เหมือนจะตัดเส้นสัญญาณนะครับผม ไม่ตัดครับ ไปต่อ โอ้โห ไปต่อเลย ทะลุแนวต้านไปเลย สี่สิบเก้า บาทที่เราทิ้งไว้เนี่ย ไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด บาทนะครับผม แต่ถึงยังไงนะครับผม แต่ถึงยังไงนะ เขาก็ต้อง ลงมาทำ correction อยู่ดีนะครับผม เออ นะครับผม เอ บี ซี นะครับ ยังรออยู่ เพราะว่าอะไร ถ้าสังเกตดีๆ ก็คือมันมีสัญญาณส่งมาแล้วนะ เพื่อนๆ เนี่ย volume เนี่ยมันบางลงแล้วนะ อืม มันบางลงแล้ว แล้วแบบเส้น เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย มันแคบมาก อ่า มัน มันแคบกับเส้นสัญญาณมากๆเลยนะครับผม เออ มันพร้อมที่จะตัดได้อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมก็ให้ระวังไว้ด้วยนะครับผม เพราะว่า อ่า volume เนี่ยบางแล้วนะครับผม ก็คือน่าจะจบรอบแล้วนะครับผม สำหรับ KCE ก็ปรับตัวลงมาแบบ อ่า correction นะครับผม เอ บี ซี เนาะ อืม ก่อนที่จะขึ้นไปรอบใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับ KCE นั่นเองนะครับ อืม คือมันอาจจะไม่ลงมาลึกอะไรขนาดนั้นก็ได้นะ ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ เออ เป้าที่เราทิ้งไว้ก็แถวๆ สี่สิบสองจุดสองห้า เนาะ เออ น่าจะจบขึ้น C ได้คราวที่แล้วนะ ก็ยังมองไปในทิศทางเดิมอยู่ครับ ก็ คือถ้ามันไปต่อไม่ต้องเสียดายนะเพื่อนๆนะ ก็คือ เราก็ต้องล็อกกำไรอะเนาะ เออ เรา เราไม่ คือมันไม่มีใครแบบรู้แบบเป๊ะๆหรอก คือเราแบบดู pattern นะครับผมดู indicator ดู volume นะครับผมดู อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี อะไรพวกเนี้ยนะครับ เรานับคลื่นนะครับผม ในเมื่อเราแทงว่าเฮ้ยมันน่าจะจบรอบแล้ว เฮ้ยมันน่าจะปลายรอบแล้ว เราก็แค่ กระจายความเสี่ยงนะครับผม ล็อกกำไรแบ่งขายนะครับผม อืม มันไม่ใช่เรื่องผิดอะไร แต่ตอนนี้เนี่ยเขาเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจน เห็นเส้น เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยไหม เส้นสีแดงเนี่ย ก็คือเขาขึ้นไปยืนได้แบบสวยๆแล้วนะครับผม อ่า ก็ หวังว่าเขาจะ ปรับตัวลงมา correction ไม่ลึกจนเกินไปนะครับผมเนาะ จบรอบก็เตรียมขึ้นไปรอบใหม่นะครับผมสำหรับ KCE นะ แต่อันเนี้ยมองว่าปลายรอบแล้วนะครับผม ซูมเข้ามา เดี๋ยวเราลองมาดูคลื่นข้างในนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อืม น่าจะจบแล้วแหละ นะ น่าจะจบแล้วแหละ คือผมไม่ได้แช่งให้ลงนะครับเพื่อนๆ ผม ผมไม่ได้แช่งให้มัน ให้มันลงนะ ก็คืออันนี้ก็คือแทงนะครับผม แทงไว้แล้วก็แชร์ไอเดียนะครับผม บอกว่าเฮ้ยระวังด้วยนะครับผม ระวังไว้หน่อยนะ ก็คือแบบ เราจะถือจนกำไรทิปเลยเนี่ย มัน มันก็เปล่าประโยชน์นะครับผม ไม่มีหุ้นตัวไหนที่มันแบบ ขึ้น ขึ้นก็ขึ้นตลอดอย่างเงี้ย คือมันไม่มีนะครับผม หุ้นเนี่ยมันแบบมีขึ้นมีลง ตามไซเคิลของมันนะครับผมเนาะ บริบทของ KCE นี่ก็คือมันน่าจะจบรอบของ Impulse Wave แล้ว แล้วก็รอปรับตัวลงมาแบบ correction นะครับผม อืม ก็แชร์ไอเดียให้กับเพื่อนๆ ผมไม่ได้ชี้นำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผม อันนี้คือมาแชร์ไอเดียนะครับผม นะ ก็ ลงมาขึ้น A เนี่ย ก็น่าจะอยู่แถวๆสี่สิบหก เด้งขึ้นไปขึ้น B ก็แถวๆสี่สิบเก้า นะครับผม ก่อนที่จะย่อลงมาขึ้น C ก็ ที่เราคาดคะเนกันไว้ก็แถวๆสี่สิบสองจุดสองห้า นะครับผม สำหรับ KCE นะ อืม ก็ประมาณนี้นะครับผม และในกรณีที่ไปต่อล่ะ คือผมไม่มองว่ามันจะไปต่อแล้วนะ <laughs> คือมันก็เวอร์เกินอ่ะ ถ้าจะไปต่อนะครับผม อ่ะ ห้าสิบสอง ห้าสิบสองจุดเจ็ดห้า อ่ะ เอาแบบพีคๆเลยนะ นะครับผม อืม แต่เป้าเราเนี่ย สี่สิบเก้า นี่มัน มันแบบเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วไง เออ จากที่เราตามกันมาเนี่ย ห้าสิบสองจุดเจ็ดห้า นี่ก็คือ ถ้าใครถือก็คือแบบ ใจสุดๆน่ะ ส่วนตัวผมนี่ผมไม่กล้านะครับผม <laughs> นะ ก็คือผมล็อกกำไรไว้ก่อนนะครับผม อ่า นะ เล่นรอบก็คือมันจบ คือเราแทงว่ามันจบคืนห้าแล้วมันได้ตามเป้าเราแล้วเราก็ take profit นะครับผม เพราะแผนที่เราเตรียมมาเนี่ย ว่าถึงเวลาเราก็ต้องทำตามแผนนะครับผม ไม่ใช่ไปถึงเวลามาแล้วแบบ adapt ไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็ไม่รู้จะวางแผนกันทำไม จริงไหม อืม นะครับ เพราะฉะนั้นถึงเวลาที่เราต้องทำตามแผนเราก็ต้องทำตามแผนนะครับผม อืม อันนี้คือคือสุดๆแล้ว ห้าสิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับผม ก็ต้องมีพักบ้างนะครับผม ดูอย่างวอลลุ่มก็บาง อาร์ เอส ไอ ก็เริ่มย่อลงมาแล้วนะครับผม อืม เริ่มย่อลงมาแล้วนะ นะ ก็เริ่มทำเป็น bearish แล้วนะครับผม โอเค อ่า สิ่งที่ผมพูดคุยแล้วก็นำเสนอมาทั้งหมดนี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนนั้นซื้อขายหุ้นสองตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม อ่า สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่อยากให้ผมเนี่ยนำหุ้นที่ตัวเองกำลังตามอยู่มาเปิดกราฟมาแชร์ไอเดียกันแบบนี้ ก็สามารถโพสต์ชื่อหุ้นใต้คลิปได้ ผมจะได้นำหุ้นตัวนั้นมาเปิดกราฟเนาะ มาแชร์ไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันกับเพื่อนๆนะครับ เราจะ เราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผม ก็ขอความกรุณาช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กำลังใจให้ด้วย สุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวีดัส สวัสดีครับ